คุณผู้ฟังครับในตอนนี้เนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือว่าเป็นปีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยในเวทีนานาชาติเลยนะครับ เพราะประเทศไทยของเราเนี่ยได้สร้างความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ ด้วยการก้าวขึ้นคว้าตำแหน่งอันดับที่ หนึ่ง ในเรื่องของอาหารไทยดีที่สุดในโลก จากการจัดอันดับ Readers' Choice Award ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเวทีที่ทรงอิทธิพลที่สุดจากการโหวตของนักชิมทั่วโลกครับ และผลคะแนนของไทยสูงถึง เก้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าเป็นคะแนนที่ดีที่สุดและสูงที่สุดใน สิบห้า ประเทศ ชัยชนะครั้งนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอาหารอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์พลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และส่งเสียงดังไปทั่วโลกครับว่า อาหารไทยนั้นไม่ได้มีดีแค่ความเผ็ดร้อน ความจัดจ้าน หรือกลิ่นเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวและวัฒนธรรมของอาหารไทยที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำอีกด้วย ในปัจจุบันครับ โลกให้คุณค่ากับอาหารมากกว่าในอดีตอย่างมหาศาล วันนี้อาหารได้กลายเป็นสินทรัพย์และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่หลายประเทศเริ่มนำมาใช้ในการสร้างอิทธิพลระดับโลก การประกาศผล Readers' Choice Awards จึงเป็นเหมือนเวทีประลองซอฟต์พาวเวอร์ที่ประชาชาติทั้งหลายใช้แสดงพลังเรื่องวัฒนธรรม และกลยุทธ์ด้านอาหารเพื่อดึงดูดสายตา และเพื่อชูจุดขาย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศของตัวเองครับ ในปีนี้ประเทศ สิบห้า อันดับที่ถูกยกย่องว่า เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ล้วนมีเรื่องราวที่น่าสนใจร่วมกัน นั่นคือการใช้เรื่องราวต่างๆ ของอาหารเป็นหัวใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ตุรกีที่ใช้เครื่องเทศเป็นตัวกำหนดอัตลักษณ์ และในปีนี้ครับประเทศไทยของเราได้ก้าวขึ้นเหนือทุกประเทศด้วยความโดดเด่นรอบด้าน ทั้งรสชาติที่ลงตัว การผสมผสานรสชาติที่สมดุล และอัตลักษณ์ทางอาหารที่ชัดเจนทำให้คะแนนของไทยเราครับ พุ่งสูง จนทิ้งห่างคู่แข่งสำคัญอย่างอิตาลีและญี่ปุ่นได้อย่างสวยงามครับ การที่ไทยได้อันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นผลจากหลายปัจจัยที่ช่วยเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบ จนทำให้อาหารไทยเข้าถึงใจนักชิมทั่วโลกได้อย่างลึกซึ้ง หนึ่ง. เอกลักษณ์ด้านรสชาติที่ไม่มีใครเหมือน อาหารไทยโดดเด่นในเรื่องการผสมผสานรสชาติ สี่ มิติ ได้แก่ หวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด จนกลายเป็นความกลมกล่อมที่มีความซับซ้อนแต่เข้าใจง่าย อย่างต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน หรือแม้แต่ส้มตำ ก็ล้วนเป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงระหว่างประเทศมานาน และยังคงครองใจผู้คนทั่วโลกได้อย่างต่อเนื่องครับ สอง. ความหลากหลายของอาหารจากทุกภูมิภาค อาหารไทยไม่ได้มีแค่มิติเดียว แต่มีรากเหง้าจากหลากหลายวัฒนธรรม เช่น ประเทศไทยเรานะครับในภาคอีสานก็จะมีส้มตำ ลาบ ก้อย ที่มีกลิ่นอายของความแซ่บและจัดจ้าน ส่วนภาคเหนือก็จะมีแกงฮังเลข้าวซอย ที่ได้รับอิทธิพลความอร่อยมาจากล้านนา กลาง ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน อาหารชาววังที่ละเอียดประณีต ส่วนใต้ แกงเหลือง ข้าวยำ ซีฟู้ดจัดเต็ม ความหลากหลายเช่นนี้จึงทำให้อาหารไทย ตอบโจทย์นักชิมทุกสไตล์ ไม่ว่าจะชอบเผ็ด ชอบหวาน หรือชอบอาหารรสจัดแบบภาคใต้ สาม อุตสาหกรรมร้านอาหารไทยที่แข็งแรงทั่วโลก ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มีร้านอาหารไทยในต่างประเทศมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง และมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารไทยเป็นเหมือนทูตอาหาร ที่จะช่วยเผยแพร่รสชาติไทยสู่คนทั่วโลก และทำให้ผู้คนได้รู้จักอาหารไทยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ และในเชิงเศรษฐกิจครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงอาหารเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก และนักท่องเที่ยวสมัยใหม่จำนวนมากเดินทางไปประเทศหนึ่ง เพียงเพื่อไปกินเมนูดังโดยเฉพาะ เช่นเดียวกับประเทศไทยของเราครับ ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย บินมาเพื่อกินต้มยำกุ้งต้นตำรับ กินสตรีทฟู้ดแบบบ้านๆ หรือมาสัมผัสรสชาติอาหารไทยที่แท้จริงในภูมิภาคต่างๆ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เม็ดเงินไหลกลับเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากร้านอาหาร โรงแรม การท่องเที่ยว การส่งออกวัตถุดิบ และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยรวม นั่นจึงทำให้อาหารไทยจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนรายได้ของประเทศ และยังเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างภาพลักษณ์ให้ไทยบนเวทีโลกได้อย่างแข็งแกร่ง การที่ประเทศของเราครับคว้าอันดับหนึ่งจาก Readers' Choice Awards มาได้นั้น เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยสามารถใช้ทุนทางอาหาร เช่นสูตรอาหาร ภูมิปัญญา ภูมิภาค วัตถุดิบพื้นบ้าน และวิถีชีวิตแบบไทยๆ มาแปลงเป็นพลังเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริงครับ ในโลกยุคใหม่กำลังมองว่าใครที่เล่าเรื่องผ่านอาหารได้ดีกว่า คนนั้นชนะ และประเทศไทยของเรากำลังทำสิ่งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะอาหารไทยมีทุกอย่างที่โลกต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความอร่อยที่จับต้องได้ ความหลากหลายที่ไม่จำเจ ภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ความสวยงามในการจัดจาน การส่งเสริมอาหารไทยในอนาคตจึงไม่ใช่แค่เรื่องปรุงให้อร่อย แต่ต้องเป็นการสร้างประสบการณ์ไทยแบบครบวงจร ตั้งแต่บรรยากาศร้าน วัตถุดิบ การบริการ ไปจนถึงเรื่องราวที่ถูกเชื่อมโยงกับเมนูต่างๆ ครับ และสำหรับความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า คือจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่บทบาทใหม่ในโลก ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ประเทศอาหารอร่อยอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเป็นศูนย์กลางซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารระดับโลก ที่ส่งอิทธิพลเชิงวัฒนธรรม นักท่องเที่ยวจำนวนมากกล่าวเป็นเสียงเดียวกันเมื่อเดินทางมาถึงไทยว่า อาหารไทยอร่อยกว่าที่คิดไว้มาก สตรีทฟู้ดไทยคือระดับโลกตัวจริง อาหารไทยมีเสน่ห์จนหยุดกินไม่ได้ นี่คือความจริงครับที่สะท้อนผ่านทั้งคำพูดและตัวเลข เพราะในปีนี้ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาไทย ต่างหลงใหลในรสชาติของอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดริมทาง หรือร้านอาหารระดับมิชลิน ซึ่งกลายเป็นจุดดึงดูดสำคัญที่ทำให้ประเทศไทย โด่งดังยิ่งขึ้นครับ ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ จึงถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงามในเวทีอาหารโลก และนี่คือความภูมิใจที่คนไทยทุกคนควรยิ้มรับ เพราะอาหารไทยไม่ได้เป็นแค่ความอร่อยเท่านั้น แต่เป็นมรดกของคนไทยเราที่ทรงคุณค่า เป็นเครื่องมือสร้างเศรษฐกิจ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังผลักดันให้ประเทศไทยของเรา โดดเด่นบนเวทีโลกมากขึ้นกว่าทุกปีครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า จริง ๆ แล้วฉันไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยได้อันดับหนึ่ง ทุกครั้งที่ฉันไปเยือนประเทศไทย อาหารคือส่วนหนึ่งของการเดินทางอย่างแท้จริง พวกเขาสร้างสรรค์งานศิลปะบนจานอาหาร รสชาติของอาหารสมดุลกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งหวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ผสมผสานกันอย่างลงตัว ประเทศไทยสมควรได้รับชัยชนะนี้จริง ๆ และฉันก็ดีใจด้วยนะครับที่ประเทศไทยได้อาหารที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยคือสวรรค์ของคนรักอาหาร คนญี่ปุ่นอย่างฉันชื่นชมรายละเอียดและความประณีตของอาหารไทยมาก โดยเฉพาะต้มยำกุ้งและแกงเขียวหวานที่มีรสชาติซับซ้อนแบบที่ไม่มีประเทศไหนเลียนแบบได้ ดีใจมากที่ไทยได้อันดับหนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเป็นคนเวียดนาม อาหารไทยฉันมองว่าไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือประสบการณ์ ทุกมุมถนนล้วนมีสิ่งที่น่าจดจำ คนเวียดนามชื่นชมอาหารไทยอยู่แล้ว แต่หลังจากอันดับนี้ฉันคิดว่าจะมีคนบินมาเมืองไทยเพื่อกินมากขึ้นอีก ยินดีด้วยประเทศไทยคุณสมควรได้รับมัน ความคิดเห็นต่อไปครับ อาหารไทยมีความละเอียดอ่อนเหมือนอาหารฝรั่งเศส แต่มีพลังของสมุนไพรและรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ผมเคยไปกรุงเทพและทึ่งกับคุณภาพอาหารที่หาได้แม้แต่ในร้านข้างถนน การได้อันดับหนึ่งนั้นสมบูรณ์แบบครับ ความคิดเห็นต่อไป สวัสดีคนไทย ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ฉันสามารถกินอาหารจานเดียวได้ทุกวันโดยไม่เบื่อเลยนั่นไม่ว่าจะเป็นต้มยำ ผัดไทย ข้าวเหนียวมะม่วง และฉันคิดว่าการที่ไทยเอาชนะอิตาลีในปีนี้ได้ เป็นสิ่งที่คู่ควรจริง ๆ เพราะไทยไม่ได้มีดีแค่เรื่องการทำอาหารอร่อยเท่านั้น แต่ยังทำให้คนทั้งโลกรู้สึกถึงเรื่องราวของอาหารไทยอีกด้วย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ